แล้วก็ฝากด้วยนะครับนวดแผนโบราณนะฮะที่ตลาดช่องเม็กนะครับนวดแผนโบราณนะฮะถ้าว่าท่านอยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ ถ้าหากว่าท่านนะครับปวดเมื่อยเส้นหรือว่าเกี่ยวกับกระดูกนะฮะ เคลื่อนคอเคล็ดนะฮะหรือว่า เส้นเอ็นมันปวดล้าอะไรก็นี่เลยนวดแผนโบราณโดย เสือธนพร อมรเนตรนะครับที่ ตลาดช่องเม็กอันนี้ก็จริงผมเล่นตลกกันทั้งหมดนะครับเสือที่เสือทั้งหมดนี่มีกิจการด้วยนะครับ ถ้าถามก็ มันหมอผู้หญิงนะฮะหมอผู้หญิงนะครับนวดเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่มานวดแบบแอบอ้างนะ ไม่ใช่นวดแบบพันนะครับไม่ใช่นวดแบบพันนะ ร้อง
อ้
หมอนวดประจำตัวผมสงสาร
แต่
ก็ที่ตลาดช่องเม็กก็จะมี สาลี
อ้าว channel
แล้วต่อไปที่ตลาด คือช่องเม็กตอนนี้ เที่ยวบุรีรัมย์ เพราะว่าตลาดช่องเม็กตรงนี้เริ่มใหม่นะครับตั้งแต่โควิด แต่ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับก็จะมี ร้านกาแฟนะครับเผลอๆต่อไปจะมีร้าน อะไรร้านเกี่ยวกับ ขายรถยนต์นะขายรถยนต์นะครับตอนนี้กำลังดูแลดูทำเลกันอยู่ นะครับ ก็ในจังหวัดอุบลนะครับอย่างน้อยจังหวัดเดียวกันนะครับอำเภอทุกอำเภอก็อยากให้เจริญรุ่งเรืองนะครับอยากให้เศรษฐกิจ เฟื่องฟูเหมือนกับครั้งก่อนๆนะครับ ก็ นี่แหละครับ
อะไรไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
ยังไงก็แล้วแต่นะครับจังหวัดอุบลของเรา นะครับไม่สิ้น
โอ้
พระปฏิบัติดีพระปฏิบัติชอบ
ค้างอยู่อย่างเงี้ย
นี่นะครับเป็นคำของหลวงตานะครับ
เน็ตเดือนละ 1,200เนี่ยนะไม่ดี
ยังไงก็เป็นเมือง พระ
โอ้
บุรพาจารย์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับตั้งแต่โอ้ยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น นะครับ แล้วก็มาหลวงปู่กีนะครับจังหวัดอุบลเยอะนะเยอะผมจำไม่ได้ผมไม่รู้นะครับที่รู้ๆก็พูดนะครับที่ไม่รู้เลยไม่พูดนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดอุบลนี่โอ้โหเป็นเมืองดอกบัวก็จริงนะครับแต่เมืองพระอริยเจ้านะครับโดยเฉพาะพระสายป่าพระกรรมฐานนะครับแล้วพระที่เยอะที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ผมกล้ายืนยันเลยนะครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะฮะวัดอื่นผมไม่รู้นะผมไม่รู้ วัดนี้ก็มีคนลือกันมาว่าหาว่าจ้างบวชถ้าอยากรู้ก็มาสืบดูนะครับมาสืบดูนะครับแกล้งปลอมเป็นพระมาบวชนี่แหละจะได้รู้ไงจะได้รู้ว่าจ้างจริงหรือเปล่าวัดอื่นจ้างหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเลยผมไม่พูดแต่วัดนี้ผมรู้ผมไม่พูดว่าการันตีได้ว่าไม่มีนะครับวัดของเรานะครับประตูไม่มีปิดนะครับเพราะปิดไม่ได้ที่สนิมขึ้นนะครับรถเก๋งก็รอดได้ถ้าปิดยังไงก็รอดได้นะครับไม่มีลวดหนามไม่มีอะไรและมีประตูเดียวเปิดตลอด4 ปีเต็มๆวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับวัดเรานะครับไม่มีความลับ จะมีความลับอะไรเล่าเราเปิดแบบตั้งมั่นแล้วแน่วแน่นะครับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับความลับไม่มีนะครับ มีก็หนีไม่พ้น เขาบอกมาว่าความลับไม่มีในโลกยังไงก็หนีไม่พ้น จะโกหกขนาดไหนมันก็โกหกตัวเองไม่ได้นะครับอย่างที่หลวงตาท่านพูด ครับรู้สึกผมไม่เป็นคนอย่างนี้ครับผมถึงบวชพระไม่ได้ผมไม่กล้าบวชพอบวชปั๊บผมกลัวจะเอาเตารีดไปรีดจีวร แล้วผมก็ต้องสระผมด้วยน้ำหอมฉีดด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หนี ครับ จริงๆแล้วพี่ก็ต้องหนีนะไม่ได้เป็นห่วงลูกศิษย์คนใหม่ คงเพลงโค้งหา เอาเข้ามานี่ฮะเครื่องบินลำเดียวติดลุงศรีนึกว่ารักที่ไหนได้มาเล่นโทรศัพท์ ผมขอแค่3 วันพอไหม
สวัสดีครับคุณไกรศรีครับ
ขอ3 วันสัก
เช้านี้คุณไกรศรีใส่บาตรมา 20 บาทนะครับ
คืนครูบาหมูอย่างเก่า นะฮะ
เมื่อกี้กดไลค์ไปตอนหลวงตาสินทรัพย์เดินบิณฑบาตแล้วมันไลค์ไม่ได้นะครับ
นี่แหละครับ อะไรก็แล้วแต่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ทานศีลภาวนาที่หลวงตาบอก
ก็เลย มาไลฟ์ใหม่อีกทีท่านหลวงตาก็บิณฑบาตเสร็จพอดี
การให้ทานคนเนี่ยก็ทำให้จิตใจมีเมตตา ครับไม่มีอคติ
แต่เดี๋ยว
นะครับไม่มีเห็นแก่ตัว
ฟั
นะครับ
ง YouTube นี่ได้อยู่บรรยากาศของท่านหลวงตานะครับ
วันนี้ผมก็ใจกว้างนะครับ
ก็เลยมีปัญหาเมื่อกี้เนี่ย
เลี้ยงกาแฟสังกะรีทั้งหมด2 แก้วนะฮะก็
ก็เลย ลบทิ้งแล้วก็ไลฟ์ใหม่อี
ที่เรียบร้อยจ่ายไป40 บาทนะครับผมใจดีมาก
กรอบนึงก็เลยเพิ่งไลฟ์ได้ ตอนนี้อยู่ที่โขงเจียมก็
โอ้ยคุณเปรี้ยวครับคุณก็ต้องกิน โรสฟาร์มาซีสิจะไปกินกาแฟได้ไงคุณเปรี้ยว
ฝนตก นิดหน่อยนะครับปล่อยๆมา
ทีหลังจะไปทำถ่ายรูปตัดผมไม่ได้ไงมันเป็นลางนะ
ก็ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ก็
อยากจะเห็นเปรี้ยวหัวไม่มีแต่ผมไม่ใช่หัวไม่มีผมไม่มีตัดสักทีไง
เป็นอย่างนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ฝนก็ตกตลอด นะครับ
มันไม่แน่นะคนเรามันเป็นลางนะพี่ทนายอัศวินเรือนเงิน อ้าวเป็นล้อเล่นไม่ได้นะครับ
นะครับท่านหลวงตาอยู่ตรงโน้นนะครับ
อ๋อ FC นะครับสาธุครับคุณพี่ครับ
ท่านหลวงตานั่งท่านบิณฑบาตเสร็จแล้วนะครับครบรอบ
ผมนี่มี FC อายุ 70ขึ้นทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ถ้าหมดยุคนี้ก็คงไม่มีใครรู้จักผมแล้วแหละ
มาสองทาง พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะ เตรียมขึ้นรถโดยสารกลับ นะครับจุดเริ่มต้นที่
แค่นี้ก็รับ
มาบิณฑบาตก็จะอยู่นี่แหละบังอะไรล่ะบันไดพญานาค
ฝากเพจวัดป่านะ
บันไดพญานาคเนี่ยครับรถทัวร์กรุงเทพโขงเจียม
ครับ เที่ยว เนาะครับพระสิ้นคิด ครับเพจที่สองที่กำลังตามกันมาแบบคู่แข่งนะครับยื้อแย่งญาติธรรมกันนั่นคือพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโม
คุณสมพรใส่บาตรมา50 บาทก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
นี่ แล้วก็ฝากเพจอีกเพจนึงนะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่กำลังมาแรงคนตามทั้งหมด
แล้วก็อนุโมทนาทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ นะฮะ
4 คนนะครับเพจสิ้นลมนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ
ก็ท่านหลวงตาคุณ ซันชัยนิวก็ร่วมใส่บาตรมา100
นะฮะ
บาทนะครับ
อ๋อน้ำหอมดีนะครับกรุณาเดินผ่านผมอย่า
นะฮะ ท่านหลวงตา
ผมเอาให้ทากะปิทาปลาร้าดีกว่า
แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ผมแพ้น้ำหอมไม่รู้เป็นไง ผมชอบผู้หญิงมีกลิ่นเต่า ผมชอบผู้หญิงสกปรกไม่ชอบผู้หญิงทาน้ำหอม แต่ผมไม่เหมือนใคร
ท่านหลวงตาแล้วก็ผู้กำกับ นายอำเภอนะครับ
แล้วก็เพจ
เป็น
หลวงตาสิงห์สังกะรีศรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ หน่วยงานราชการต่างๆนะครับของโขงเจียมเรา
ตอนนี้แอดมินของเรานะครับ ไอกระดอกกระแดก
นะครับก็ นะครับเป็นผู้ที่ไปนิมนต์ท่านหลวงตาแล้วก็
ถามยังไงมันก็ไม่พูด
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
มันพูดมันก็พูดเบาไม่รู้จะทำยังไงกับมัน
มาบิณฑบาตที่นี่ทุกวันอาทิตย์ เฉพาะช่วง
ใช้ให้มันยิ้มก็ดีใจแล้ว
ในพรรษานะครับเฉพาะช่วงในพรรษา
มีเพจแม่ชีเจิ้นลูกพระสิ้นคิดด้วยแล้วก็แม่ชีเจิ้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
พี่ชูศรีก็
นะครับแล้วก็ยังมีเพจมีเรื่องกับแสงมันกลับมายัง
ทำหน้าที่
อ๋อมีคนดำเนินการแทนครับฟ้องเห็ดเมา นะครับ
เป็นโฆษก
ฟ้องเฟื่องฟูตอนนี้กำลังเฟื่องฟูแล้วนะครับ
นะครับ
ตั้งแต่ไปอยู่กับทนายนะครับ อ๋อมือขึ้นนะครับฟ้องเฟื่องฟู
พี่คม
ฟ้องเฟื่องฟูนะครับมีเรื่องกับแสงนะครับเป็นตัวแทนของพี่เอฟนะฮะ
ราชสีห์ใส่บาตรมา 1,000 บาทขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฮะ อ๋อ
สวัสดีครับพี่เมย์
ยูทูบครูบาฉ่ายด้วยผมลืมเลยไอ้ท็อปยังอยู่ในโลกในวัดหรือเปล่าผมจำไม่ได้
พี่เมย์พี่จูนนะครับพี่บีสวัสดีครับพี่บีก็มา
สวัสดีค่ะ หาครูบาฉ่าย
ครู
มีเพจครูบาบนด้วยแล้วเร็วๆนี้นะครับเพจ
บาชาย ทางโน้นครับใช่ครับ นะ
ครูบาเรด้าผมจองแล้วครับผมจองแล้วครับผมว่าจะ ขอเรียนเรด้า
เอ้าวันนี้แม่ชี
อ๋อแล้ว
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาเยอะ
ครับไม่เป็นไรก็ให้คุณสิงห์มาตรวจ
นะครับ มาร่วมใส่บาตร นะครับใส่บาตร เช้า
อัปเดตอะไรไม่ได้ ลูกเดียว แม่เลี้ยงเดียว
เดินมาไกลหน่อยเสียงพี่ชูศรีค่อนข้างเสียงดัง เรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ก็ทานเสร็จนะฮะพ่อแม่ครูอาจารย์ก็
นะครับ
ต้องเดินทางนะครับกลับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็มาโขงเจียมทีไรก็
ก็จะได้เห็นภาพพระเจ้าพระสงฆ์แถวยาวๆนะครับ
ธรรมดานะครับเพราะว่าระยะทางก็ประมาณ 30 กว่าโลเนาะ
ถือว่ามาชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศวันนี้
เดินทางก็ ประมาณครึ่งชั่วโมง30
นะครับ
นาทีนะครับ
ส่วน
ฉันก็อาจจะฉันช้ากว่า
อะไรล่ะ วันนี้ไม่มีประเด็นอะไรนะครับไม่มีประเด็น
ที่ เราได้ฉันไว้นะครับ
ช่วงนี้ท่านหลวงตาท่านไม่สบายนะครับท่าน
ก็ธรรมดา 8 โมงเช้านี่น่าจะฉันแล้วแต่ถ้าเกิดมาของเจียมไม่เป็นไรนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์
ป่วยอาพาธนิดหน่อยมาหลายวันแล้วแหละนะครับ เมื่อวานนี้ท่านก็เมตตาออกมา
พระสายป่ากรรมฐานก็ฉันมื้อเดียวนะครับฉันมื้อเดียว
เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ เราเองก็นะครับ
ฉันมื้อเดียว
คุณสนนะครับ
แต่ก็มีบ้างนะครับว่า
ดอยกระโทกก็ร่วมใส่บาตร300 บาทนะครับ
อาพาธ
ก็
ก็ต้องมีบ้างนะครับ
ทำเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ยา นะครับ
ก็ถ่ายทอดมา
หลวงตาบอกว่าโอ้คนกินข้าวไม่ใช่คนชั่วเสมอไป
ทุกวันนะครับเราก็เห็นท่านหลวงตานะครับว่า
ครับ
ท่านหลวงตาเองนะครับก็ออกมานะครับ
สิ่งอย่าง
มาพูดมาสนทนามาให้กำลังใจอยู่
บางรูปนะครับวัดป่าน้ำพระอินทร์บวช30 พรรษา
ตลอดนะครับเราก็เห็น แม้ว่าท่านจะอาพาธบ้างนะครับ
นะครับ เป็นกระทั่ง
ท่านก็ยังออกมาให้ทุกวันนะครับ
เจ้าคณะอำเภอ
เราเห็นจุดนี้นะครับ ถึงทำให้
ท่านก็มา
ผมเองนะครับ
ขอบวชอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับโดยญัตติใหม่
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับ
เป็นแบบอย่างดีกว่า
จริงๆแล้วหลวงตาท่านก็
ไม่ได้ทำให้ผมขี้เกียจเลยอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เคยแยกแยะเลยนะ ระหว่าง
อาจจะได้เข้าใจก็คือผมไม่ได้ขี้เกียจเลยที่จะมาทำหน้าที่
พระบ้านกับพระป่าเราพูดแค่นี้แล้วกันนะฮะเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมาย
ถ่ายทอด
พระบ้านพระป่าก็เปรียบเสมือนพระ
นะครับ ก็ทำอยู่สม่ำเสมอเพราะว่าเราก็เห็นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยทำอยู่สม่ำเสมอนี่แหละ
กันนะครับพระเหมือนกันหลวงตา ท่านบอกนะครับแต่จริงๆแล้วก็อยากจะ
นะครับเราก็เอาตัวนี้เป็นหลักเหมือนกัน
ร่วมกิจกรรม
นะครับ
ให้คล้ายๆกันไม่เหมือนกันนะครับก็
เป็นการทำหน้าที่
ทำอะไรไปได้สบายใจเนาะนะครับ
นะหน้าที่เนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำ
ก็มีหลายรูปนะครับที่
นะครับเราก็ทำ
เคยบวช
ไป
จาก
สม่ำเสมอนะครับขนาดท่านอาพาธอายุเยอะแล้ว
พระบ้าน
เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยท่านรับแขกทั้งวันนะครับ
ก็มาญัตติ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็หลายรูปนะที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
ช่วงกลางวัน นะครับ เราก็มานะครับ
ก็มีแต่บวชนะครับสึกน้อยนะฮะสึกน้อยมากๆนะครับ
เมื่อกี้นี่โอ้ยสวัสดีครับแม่ นี่
ก็ที่สึกเนี่ยบางทีก็เนาะ
เสียดาย กดถ่ายทอดสดไปแล้ว มันไม่ถ่ายทอดให้นะครับ
สู้ไม่ไหว นะครับสู้ไม่ไหวเหมือนครูบาฉ่ายท่านพูดเอาไว้
ตั้งนานช่วงหลวงตาสินทรัพย์ท่านบิณฑบาตเราเลยไม่ได้เห็น
พระที่สึกเนี่ยถือว่าเป็นผู้พ่ายแพ้
หลวงตาสินทรัพย์ในส่วนของไลฟ์สดนะครับ
ครับ
แต่ส่วนของ YouTube เนี่ยอัด copy ไว้ได้อยู่
ผู้พ่ายแพ้ ไม่ไหวนะครับ
เอามาดูอีกมุมหนึ่ง
ก็สึกไปนะครับไม่เป็นไร ครับ ทีบวชได้7 วันอย่างเงี้ยนะครับไม่เป็นไรหลวงตาบอกว่า
มีอำเภอโขงเจียมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ฝั่งนี้ก็จะไป แม่น้ำโขงนะครับ ริมแม่น้ำโขง
ถือว่า
นะครับ
ทำกับ
ก็จะมี
นะครับ
ร้านอาหารนะครับ ที่พักรีสอร์ทอะไรต่างๆ ร้านค้าอะไรครบนะครับ
ตั้งใจปฏิบัติครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวพาเดินสวนไป
พระบางรูปก็มีนะครับบวช
เราจะได้เห็น หน้าของ
18 พรรษานะครับบวช18 พรรษา
พระเจ้าพระสงฆ์
สึกออกไปเรานึกว่าจะสึกออกไปมีเมียที่ไหนแล้วอ๋อสึกก็ไม่มีผัว
หน่อยนะครับ ด้านหลัง มา ชุดหลังๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จัก
แปลก ผมยอมรับผิดคนเดียวเลยเป็นคนเดียว
ยังไม่มาเจ้าของเพจ
ครับมาวันนี้ครับ
โอเค
มันแปลกว่ะ
จำไม่ได้แล้วนะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่หลัก
แล้วก็แม่ชีวัดป่าปน้ำพระอินทร์วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ
ร้อยมาเนี่ย อันนี้มัน 200 กว่าแล้วพระเจ้าพระสงฆ์
มาใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาใส่บาตรหลวงตาเนาะ
ถ้าไปเจออยู่ที่อื่นนี่ก็จำไม่ได้แล้วครับ
ครับ ก็บางทีก็ เห็นหน้าแม่ชีแบบ เหี่ยวเหี่ยวห้อยๆยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าหลวงตาไม่อยู่วัดเนาะ มาได้ยินเสียงหัวเราะหลวงตาบางทีหลวงตาไปนู่น
นี่ก็กำลัง
ไปกิจนิมนต์นะครับไป วิมุตติยาของพี่บีไปถึง3 คืน นะครับบางทีก็ไปนู่นสัตหีบบางทีก็ไปเมืองกาญบางทีก็ไปนครปฐมไปของผู้ยู่นะ
ทยอยกันกลับ นะครับ
ดูบัวคาเฟ่นู่นไปที
นี่ครับ
อาทิตย์กว่า บางที15 วันบางทีเกือบเดือนแม่ชีอยู่ทางวัดก็เหงาหงอย ชะเง้อมอง ชะเง้อคอยชะแง มอง
<laughs> พี่วัดสวัสดี
กำลังพูดถึงอยู่
ว่ายังไงพี่ว่ายังไงมีอะไรอัปเดตช่วงนี้
ขอบคุณ สปอนเซอร์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อยู่ได้นะครับอยู่ได้เพราะ
ก็เหมือนเดิมมาแหละเราเป็น
ได้มี
กิจวัตรประจำวัน
โยมอุปถากอุปถัมภ์ครับจุนนะครับ
ปกติเราจะอยู่ที่ช่องเมก
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ก็จะมีวันอาทิตย์นี่แหละที่พิเศษหน่อยก็เราจะมีแม่ชีเรามาร่วมใส่บาตรด้วย
ก็มี บริษัท เชอร่านะครับเชอร่ามาขับคนข้าวส่งคนหายห่วง
นะฮะ ช่วงเข้าพรรษา
นะครับก็ได้บริษัทเชอร่ามาช่วยถือว่า
ก็ ท่านที่อยากจะมาร่วมก็มาที่
เบานะครับเบาบาง
โขงเจียม แต่ท่านอยากจะ
หลวงตามากๆเลยนะครับ
ใส่ วันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็
อย่างน้อยนะครับได้ไม้ฝาเชอร่าได้พื้นเชอร่าได้หลังคา
ที่ช่องเมกนะฮะ ส่วนหลวงตา ก็จะ
นะครับของบริษัทเชอร่ามาช่วยนะครับ
บิณฑบาตทุก วันพุธแล้วก็วันเสาร์
ได้มา
แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะมาที่โขงเจียมเนี่ยเป็นประจำ
อุปถัมภ์ นะครับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะฮะ
นะทุกๆสัปดาห์ ท่านที่สะดวกวันไหนก็เข้ามาร่วม
แต่ว่าท่านดูเพจนี้ นะครับได้ยินนะฮะเจ้าของปูนเจ้าของเหล็ก
ใส่บาตรส่วนท่านอยากจะใส่
นะครับ
บาตรออนไลน์นะฮะ
ถ้าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สร้างกุฏิเสร็จแล้ว
แล้วก็มาร่วมเป็นหุ้นส่วนของหลวงตาก็
จะมาถวายให้ผมไม่รับนะ
ชื่อธนาคารกรุงไทยฮะ
ในฐานะผมนี่เป็น
เลขบัญชีก็ 660-7-29192-9
พสปชชนะผมเป็นพสปชชอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ผมไม่สามารถที่จะมา
โอ้โห
ชื่อบัญชีก็พระสินทรัพย์ศรีรังนะครับ
รับได้เพราะกุฏิสร้างเสร็จแล้ว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะมาถวายปูน
โอเคครับพี่วัด
อันนี้เป็นเพจ
เหล็กนะเรายังรับอยู่
พระสิ้นคิด
พระสิ้นคิดสั้นนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้
แล้วก็จะมีพระสิ้นคิดยาวนะพระสิ้นคิดและ
ใช่
กำนันไปไหนอ๋อนั่งอยู่นู่น
หลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโม อันนี้เพจ
เดี๋ยวให้ฟังเพลงนะครับฟังเพลงจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้นะครับ
อ๋อแม่ชีเจิ้นฮะลูกแม่ชีนะฮะ
คณะแม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์โดยแม่ชีเจิ้นนะครับท่านก็
ก็อันนี้ก็หลวงตาสิน สังกะรีศรี และหลายเพจนะท่านเข้าไปใน
ได้มาด้วยนะครับมา
เพจของพระสิ้นคิดจะขึ้นยาวท่านเลือก
พาคณะแม่ชีจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาใส่บาตรต่อหลวงตาแม่ชีก็ใส่บาตรได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะครับใส่บาตรได้
ชมได้เลยว่าจะมี กิจกรรมอะไรของทางวัดบ้างนะฮะ ก็ช่วงทุ่มหนึ่งก็จะมีการ ไลฟ์สด
ทุกคนใส่บาตรได้หมด
ทุกๆวัน นะครับ วันจันทร์อังคารก็จะเป็นครูบาทุยนะครับ
ขนาดหลวงตายังเคยใส่บาตร หลวงตาใส่บาตร
พุธพฤหัสก็
พระ วัดเดียวเองผมก็เห็นก็ดีแปลก
ครูบาฉ่าย ส่วนวันศุกร์ก็จะ
ครับ
หลวงตาหน่อย
ตาหยิบ
เสาร์อาทิตย์ก็แม่ชีเจิ้นนะฮะก็ที่
กระซิบพูดอย่างว่ามาใส่บาตร
จะให้ท่านได้ฟังธรรม
ก็แปลกดี
ทุกๆวัน ส่วนวันอาทิตย์
หรืออาจจะไม่แปลก
ทุกๆวันก็คือ2 ทุ่มหลวงตา
อาจจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไหมก็ไม่รู้สิ
สินทรัพย์จรณธัมโมนะพระสิ้นคิด
ตอนนี้ก็เสร็จสรรพแล้วนะครับบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ของ พวกเรา
ก็พระนะครับก็จะกลับ
ก็จะ ให้ท่านได้ฟังธรรมช่วง2 ทุ่ม
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วก็จะพิจารณาอาหารนะครับฉันพระอาหารเช้านะครับ
ถ้าหลวงตาไม่เหนื่อย ก็ หลวงตาก็จะไลฟ์ทุกๆ 2 ทุ่มทุกวัน นะฮะ
ก็ขอกราบ
ส่วน วันนี้ก็เป็นวันพิเศษ
อนุโมทนานะครับญาติธรรม
ของวันอาทิตย์ทุกวันนะฮะ
อำเภอโขงเจียมนะครับที่มาใส่บาตรวันนี้
ทุกๆอาทิตย์ เราจะมาอยู่ที่โขงเจียม
นะครับก็ขอ
ก็มาแวะ
ให้
หรือว่าท่านอยู่ทางบ้านก็ใส่บาตรออนไลน์นะฮะ
ชีวิตของท่านนะครับ จงทุกข์น้อยลง
เลขบัญชีก็ที่ แนะนำไปแล้ว
น้อยลงน้อยลงนะครับ
นะฮะมาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับหลวงตา
หมดทุกข์เมื่อไหร่ชีวิตก็ดีขึ้นเท่านั้นนะครับผมคิดอย่างนี้เนาะ
เพื่อ เราจะได้ มีอะไรเพิ่มเติม
ครับ
อยู่เรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็กำลัง
สิ้นทุกข์
ทำน้ำประปาทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
สิ้นภูสิ้นกรรม
ทำน้ำประปานะตอนนี้นะพี่
น้ำประปาก็ ใช้ทุนสูงอยู่นะแต่หลวงตาบอก
งบประมาณประมาณ3
ต้องทำ
ล้านนะ
ก็ประมาณนั้นเพราะว่ามันไก
ประมาณ ครับ
ลจากวัด
ใช่
ก็ อยากจะเป็นหุ้นส่วนก็เชิญนะฮะเข้ามาในเลขบัญชีเนี่ยครับ
โอเคพี่วัดขอบคุณครับ ท่องนานไหมเนี่ย เรียก
สำหรับวันนี้นะครับสังกะรีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วก็เพจแอดมินนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสิ้นคิดนะครับ
เหมือนอยู่โรงเรียนเลย ต้องทำให้ได้ไง
จำได้แล้วนะ
หรือว่าพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมนะครับหรือว่าจะเป็นเพจมีเรื่องกับแสงเพจครูบาชาย
ทำได้ ก็นี่แหละอย่าง ปกติ ก็เข้ามาเยี่ยมชมเพจของเราได้ทุกๆเพจเลย
เพจ แม่ชีเจิ้นลูกพระสิ้นคิดแม่ชีเจิ้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์โอ้โหเยอะมากนะครับ
นะฮะ เราจะ รายงาน ข่าว
อะไร
ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ว่า
แล้วก็เพจอะไรสิ้นลม
เราทำอะไรกันบ้างหรือว่าเราจะ
ครับ ลูกหายแล้วครับลูกหายแล้วครับ
มีกิจนิมนต์ที่ไหนบ้างนะท่านเข้ามาในเพจนี้ท่านจะรู้หมดเลย
พอได้
ว่า
ครับผมรีบลบเลยแต่คราวนี้ TikTok ไวีก็ไปลง
ม การฟังธรรมแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเสร็จจากตรงเนี้ย
แต่คนมีคนดูเขาบอกว่าถือว่าเป็นงานดีนะครับว่าช่วงนี้นะฮะ
ท่านก็ยังเปิดดูได้เรื่อยๆเพราะว่าตอนเช้าก็ที่หอฉัน
ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอสายพันธุ์บี
หอสิ้นคิด
สายออ่างสายฮอนกฮูกนะครับกำลัง
นะหลวงตาก็จะเทศ
แพร่กระจายนะครับมันติดกันง่ายนะครับแล้วก็หนักอาการหนักยิ่งกว่าโควิด
ให้ได้ญาติธรรมมาได้ฟังช่วงหนึ่ง ครับ แล้วก็พอฉันเสร็จ
ใช่ครับ
ก็
ถือว่าต้องดูแลสุขภาพนะครับ
ปิดเพจ แค่นี้เอง ทุกเช้าแล้วก็ทุก
ช่วงนี้ก็พยายามจะดื่มน้ำเย็น
ทุ่มหนึ่งนะฮะ ทุ่มสองทุ่มเนี่ย
โอเค
มีอยู่ 3ช่วงของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เพจของ
ครับ
พระสิ้นคิดนะฮะ
โอเคโอเคครับขอบคุณมากพี่
ครับผม
ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยขอให้รับความขอบคุณนะครับอาทิตย์หน้าฟ้าใหม่นะครับถ้าหากว่าชาติต้องการนะฮะ
ครับ พี่วัดนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ถ่ายนาน
และการแรงเดินลงไปพวกเราชาวคณะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะ
ก็ ตอนนี้ก็คือ ท่านหลวงตาก็ นะครับ
วัดป่าบ่อน้ำ
จะทำระบบประปาจะทำน้ำประปานะครับให้กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็ต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ ให้ทุกท่านนะครับสามารถที่จะร่วม
เจ้าของ
นะครับทำบุญกับ อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ งานระบบสร้างระบบประปานะครับงบประมาณโดยรวมเนี่ย
ภูเขาไม่สูงมากนะ
น่าจะประมาณ3 ล้านนะครับน่าจะประมาณ 3ล้านนะครับ
เป็นที่ปฏิบัติธรรมเหมาะมากแล้วก็
ก็มี
ตอนข้ามที่มองไปในไฟแสงสีสวยมากเหมาะกับอุโมงค์
บางคนก็พิมพ์มาอยู่ว่า
นะครับเหมาะมากนะครับปฏิบัติธรรมแล้วข้ามฝั่ง
จริงหรือเปล่านะครับเห็นมาโพสต์ นะครับเรี่ยไรเงินทอง
เซเว่นบอลอุโมงค์
ทำน้ำประปาจริงจริงนะครับ
ขอเสียง ไว้แค่นี้นะครับ
จริงนะครับ เราเป็นการประกาศ นะครับบอกนะครับใครอยากทำก็ทำนะครับ
พ่อแม่ครูบา
ใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะครับ
สาธุ
ใครอยากจะทำก็ทำนะครับมันไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกมันไม่ได้บุญไม่ได้บาปอะไรเลย นะครับถ้าอยากทำก็ทำมานะครับเหมือน ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ประมาณนั้นบางคนก็บอกว่านะครับ ท่านหลวงตาอย่าบอกบุญบ่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับบางคนก็มีจริงๆนะครับมีจริงๆนะครับ พิมพ์มานะครับ ไม่อยากให้หลวงตาไปบอกบุญบอกว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่านะครับ ผมมองว่าเป็นความเห็นของเขานะครับ ถ้าเราพูดกันตรงๆนะครับ ว่า
มา
มันก็เป็นความเห็นของเขาอันนี้มันก็เป็นความเห็นหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยอย่างนี้ นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของเขา นะครับ แต่ของเราเราก็ทำเหมือนเดิม นะครับเราทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บอกบุญไป นะครับถือว่าเป็นการ บอก ให้ทราบนะใครอยากทำก็ค่อยทำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับ ถ้าเรายังสงสัยอยู่นะครับ หรือยังแบบ ใจมันยังไม่อยากให้อันนี้ไม่ต้องทำนะครับ ไม่ว่าใครจะมายื่นซองขาวซองผ้าป่าซองอะไรมานะครับ ถ้าความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นเนี่ย
เหมือนงงๆเหมือนไม่โฟกัส
มันยังลังเลสงสัยอยู่ไม่ต้องทำนะครับ ผมแนะนำอันนี้ผมแนะนำนะครับ แต่ถ้าตอนนั้นเนี่ย เราอยากจะทำอยากจะสละอยากจะจาคะโดยที่ ไม่ต้องมีเหตุมีผลนี่ทำเลย ให้สังเกตใจเราเป็นหลักเลยนะครับ เราไม่ต้องไปอันนั้นนะครับ ไปเลยไปเลย นะครับ อันนี้ไลฟ์เลย20นาทียังไม่ถึง20นาทีเลย
น้องแก้วต้องไปอยู่ใกล้ๆแก
นะครับ ก็
ทีมคืน
เนี่ยนะครับ กำลังจะกลับแล้ว นะครับ
ไม่เห็นหน้าพี่น็อตไม่บัง
กำลังจะกลับแล้ว
เออ
นะครับ เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อน
ขวัญ
โน่นหลวงตาถ่ายรูปอยู่โน่น
มองกล้องสิ ไม่เป็นไรได้แล้ว
เอาไปถ่ายรูปโน่นครับ หลวงตา ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยว จะกลับ นะครับ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะถ่ายทอด ถนนหนทางเส้นทาง จากโขงเจียมกลับไปที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าสัญญาณมันจะดีหรือเปล่า เพราะว่าช่วงที่ช่องเม็กจะไปวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่ สัญญาณมันจะหายไปช่วงนึง เราจะได้เห็นเส้นทางกัน ครับเนี่ยนะครับของใส่บาตรอะไรต่างๆมานะครับ เต็มคันรถนะครับ เต็มคันรถ ก็ ไปกลับเลยเนาะ
เดี๋ยวข้าวกระปาซื้อไหม
จะกินที่ศาลาไหมล่ะ วันนี้ถ้ากินที่ศาลาก็ไม่ต้องซื้อไป วันนี้จะขึ้นศาลา เดี๋ยวกี่นาทีแล้วนี่ โอเค แป๊บนึงนะขอเช็คเวลาก่อน 18 นาที นะครับ ขออีกสัก2 นาที เนี่ยครับข้างหน้าก็ทางกลับบ้านเรา กลับบ้าน อ่ะวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็สุดท้ายก็จะฝาก เรื่องของ ล่าสุดนี้ก็เอาคลิป ท่านหลวงตานะครับที่กำลังแบบร้อนแรงอยู่นะครับ ก่อนหน้านั้นมันก็ร้อนแรงอยู่นิดหน่อยนะครับมาตอนนี้มันมาเป็น ยอดคนดู พุ่งเพิ่มขึ้นมากที่สุดของเพจนะครับผมก็เลยเอาไปลงที่ YouTube ก็มีคนดูเยอะ นะครับเป็นคลิป ที่ท่านหลวงตานะครับพูดเซฟหลวงปู่แสงช่วงนั้นนะครับก็ ลองเข้าไปดูนะครับแต่ว่านอกจากการที่เราจะได้ฟังเนื้อหา ใน สิ่งที่ท่านหลวงตาเนี่ยท่านเทศ นะครับแต่เราจะได้เห็นอย่างอื่นด้วยก็คือคอมเมนต์เนี่ยนะครับเราจะได้ประโยชน์จากความเห็นในคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่มาคอมเมนต์ เยอะๆนะครับของ คอมเมนต์แต่ละคนหรือความเห็นของแต่ละคนเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วก็อีกคลิปนึงก็เป็นช่วงที่ คือช่วงนี้มันครบรอบพอดีกับที่ อดีตตำรวจนะครับเขากราดยิงศูนย์เด็กที่หนองบัวลำพูน่าจะจำกันได้นะครับปีที่แล้วมันครบรอบ1 ปีพอดีเมื่อวานผมก็เลยเอาคลิปนั้นมารีรันอีกทีนึงนะครับผมก็เลยเอา รูปภาพ น้องเด็กน้อยนะครับที่ โดนตำรวจอดีตตำรวจดีกว่านะครับยิง ตายนอนกองอยู่กับพื้นนะเป็นภาพข่าวนะครับผมก็เลยไปหยิบมาแล้วก็ทำเป็นขาวดำแล้วก็ใส่เซ็นเซอร์เข้าไป นะครับ ก็บางท่านก็ว่ามันไม่เหมาะสมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมรับฟังความคิดเห็นนะครับว่าเอารูปคนตายโดนยิงตายลงแต่ว่าผมก็เซ็นเซอร์ไว้อยู่ ก็ถือว่าเป็นเหมือนข่าวนะครับเราก็คือสื่อสารมวลชนเหมือนกันนะครับข่าวช่องอื่นๆเขาก็ต้อง นำเสนอสิ่งเหล่านี้แต่ว่าผมก็เซ็นเซอร์ไว้อยู่นะครับตามหลักตามเกณฑ์อยู่นะครับก็เรามองเนี่ยเราต้องมองให้มันเป็นสัจธรรมนะครับ สัจธรรมคือมองให้มันเป็นความจริงนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์จากเราเนี่ยก็คือมองให้มันเป็น อุทาหรณ์นะครับส่วนเนื้อหาต่างๆท่านหลวงตาก็พูดอยู่แล้วนะครับเรื่องของไฟอารมณ์ นะครับไฟแห่งอารมณ์ นะครับไฟของอารมณ์ถ้ามันลุกลามไปแล้วเนี่ยมันทำลายล้างได้ทุกอย่าง นะครับมันทำให้คนมนุษย์เนี่ยกลายเป็นสัตว์ได้อยู่ในนั้นเนื้อหาตัวนี้ นะครับก็ถึงได้ เข็นฆ่ากันตายง่ายๆนะครับมันหลายอย่างมันจะมีรายละเอียดอยู่นะครับลองไปฟังดูนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ นะครับกับผู้ที่เข้าไปฟัง ไม่น้อยก็มากนะครับเพื่อให้ได้มีสติ นะครับกลับมาเห็นอะไรหลายๆอย่าง นะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตจากลากันไปก่อน นะครับขออนุโมทนาทุกท่านที่เข้ามานะครับวันนี้โอ้พลาดจริงๆนะครับ ถ่ายทอดสดแล้วมันไม่ติดท่านหลวงตานะครับก็เดี๋ยวเป็น อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราเอากันใหม่อีกทีวันพุธนะครับวันพุธสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาพ่อดอน เพิ่งเห็นพ่อดอนจอดรถมอง
ยางแตกครับ
อ๋อยางแตกบ่ครับ